สวัสดีครับวันนี้วันที่ 5 เดือนมิถุนายน 2560 นะครับ ลูกค้ามาติดกับขโมยเวฟ110นะครับรถใหม่เพิ่งออก มาอยู่ที่ 800 กิโลนะครับ กล่องกันขโมยเราจะแปะไว้ตรงนี้นะครับ ลำโพงแปะตรงนี้ส่วนสายกาวนะครับ สายกาวพิเศษมากๆจะยึดน็อตตรงนี้นะครับแถวเบ้ากุญแจนะสายกาวถอดน็อตออกแล้วก็เอารูสายกาวมาลอยตรงนี้นะ นี่ติดตั้งเรียบร้อยเดี๋ยวมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูกด2ครั้งนะครับ ติดเลยถ้ากดดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ถ้ากดล็อก2ครั้ง ใครโดนรถนะครับ รถไม่ร้องไม่รบกวนชาวบ้านนะครับมีไฟกระพริบแล้วก็ ไฟนี่กระพริบนะครับ ก็วันนี้มาติดคันเนาะอันเวฟ110ราคา 1,300 ร้านมี3สาขานะครับมีห้วยขวางกรุงเทพแล้วก็ สมุทรปราการแล้วก็เชียงใหม่นะครับโอเคครับผมครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับเสียบปลั๊กตรงนี้ แล้วก็ใส่กาวตรงนี้นะโอเคครับครับ